โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby .com อีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะครับมาอยู่ในเกม Dream League Soccer 2021 เหมือนเดิมนะครับ ก็มาถึงนัดสุดท้ายนะครับในรอบคัดเลือกนะครับผมสำหรับบอลถ้วยนานาชาตินะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดตตารางคะแนนคร่าวๆนะครับสำหรับรอบคัดเลือกนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 8 ทีม8 กลุ่มนะครับผมนะ กลุ่มละ 4 ทีมนะครับผม โอเคมาสนใจกลุ่มเราดีกว่านะครับ กลุ่มเราก็จะมี แมนซิตี้นะครับผมมีอิตาลีนะครับ แล้วก็เช็ก แล้วก็ทางด้านมอนเตเนโกรนะครับผม โอเคสำหรับกลุ่มเรานี่ครับมี สิทธิ์นะครับผมที่ ลุ้นกันมันมากนะครับ เพราะว่า จะมีทั้งหมด 2 ทีมนะครับที่ยังลุ้นที่ 2 ได้นะครับ ก็คือทางด้านอิตาลีนะครับ แล้วก็ทางด้านเช็กนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเช็คนะครับอยากขึ้นเป็นที่2นะครับ ก็ต้อง ชนะทีมเราให้ได้นะครับผมนะ เพราะว่าแมตช์ที่จะเจอต่อไปนี้ครับก็คือ เช็คต้องเจอกับเรานะครับผม ถ้าอยากขึ้นเป็นที่2นะครับทีมชาติเช็คนะครับ ก็ต้องยิงเรานะครับผมยิงแมนซิตี้นะครับให้ได้ 6 ลูกขึ้นไปนะครับผม6 ลูกขึ้นไปนะฮะ ถึงจะสามารถลุ้นอันดับ 2 ได้ แล้วก็ต้องลุ้นให้อิตาลีนะครับ พลาดแพ้มอนเตเนโกรนะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่แบบยากมากนะท่านผู้ชม โอเคก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ต้องยิงเราให้ได้ 6 ลูก แล้วก็ต้องลุ้นอิตาลีแพ้อีกนะครับ เช็คนี่ถือว่า ลุ้นแบบ มี เปอร์เซ็นต์ประมาณ 10% ได้นะครับผม โอเค อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เกมฟุตบอลนะครับผมก็ต้องลุ้นต่อไปนะครับว่าเราจะเจอกับกลุ่มไหนนะ โอเค เดี๋ยวแมตช์นี้นะครับเราจะเจอกับทีมชาติเช็กนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผม โอเคก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มการแข่งขันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่การเสียเวลา ไปครับผมไปเลย โอเคครับผมขอนำท่านผู้ชมนะครับ เข้ามารับชมเกมการแข่งขัน ระหว่างทีมชาติเช็กนะครับ พบกับ ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ เอาเลยครับ นี่ฮะตัวนักเตะก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ย แมนซิตี้นะครับผมมาในระบบ 4-1-2-1-2 ครับ แมตช์นี้ก็คือ แชมป์กลุ่มแน่นอนนะครับผมถ้าไม่พลาดแพ้นะ โอเคครับเริ่มเกมครับแมนซิตี้ บุกจากขวาไปซ้ายของหน้าจอตอนนี้ ที่สเตอร์ลิง ปิเก้ เอาเลยครับเดบอยส่งเบล เนมา กระชากมาจังหวะนี้แล้วเควินเดบอยตรงกลางแล้วจะยิงจังหวะแรกโอ้โหติดเซฟครับ ในจังหวะแรกของเกมครับได้ยิงก่อนแล้วครับผมทางด้านซิตี้ บอลมาจาก เนมานะครับส่งต่อให้ เดบอยครับ เอาละครับเดบอยได้เปิดมุมครับเปิดเข้ามาให้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับผมเนมาเจอาครับ โอ้โห เมื่อกี้เพิ่งส่งให้เควินเดบอยนะครับยิงไม่เข้าแล้ว เดบอยเป็นคนเปิดให้หม่องบ้างครับโอ้โหลูกนี้ก็ไม่เหลือเลยครับ เรียบร้อยครับผม1-0ครับผม โอ้โหถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็ น่าจะแชมป์กลุ่มแน่นอนนะครับ สำหรับซิตี้ แต่มาดูว่าจะจบที่เท่าไหร่ครับเกมนี้ โอ้โหลูกนี้ฟาวล์ ใบเหลืองด้วยครับคายวอลเกอร์ เนี่ยใช้ไหลนะจาน ให้ใบเหลืองเอาเลยครับติด เปิดเคียวมาครับ ที่เนมาดึงรอเพื่อนนะครับโอ้โหขึ้นไม่ได้เลยวอลเกอร์เปิดข้ามให้ฟาได สเตอร์ลิง เปิดเควินเดอะบอยเดบอยยิงลูกนี้โอ้โหยิงออกไปเองครับเดบอย ลูกนี้ วันนี้ไม่คมเลยฮะไม่ใช่วันของเขา โอ้โหนี่ครับยิงโอ้โหระยะหวังผลเลย แต่ก็ยังไม่เข้าครับ สาประตูเปิดยาวขึ้นมา เอาเลยครับ เนมาฉกได้จังหวะนี้บอลที่ชิเชนโกส่งให้สเตอร์ลิง สเตอร์ลิงได้ลากจี้ขึ้นมาครับ ดึงจังหวะนี้ก็โอ้โหฟาว ล์เฉยด้วยฮะ ภาพช้า แซนิดเดียวก็ฟาวล์ครับ เอาแล้วครับกุลครับ ยังเป็นบอลของเชคครับ โรดี้ ส่งต่อให้เนมาลูกนี้แล้วยิงไวเลยครับโอ้โหลูกนี้ข้ามคานออกไปอย่างน่าเสียดายครับ ลูกนี้รีบไปหน่อยนะฮะ นี่ครับแต่บอลแรกแล้วก็ยิงเลยครับโอ้โหลูกนี้ก็ข้ามคานออกไปผู้รักษาประตูเช็คเรียบร้อยแล้วนะฮะ รับหน้าหรือเปล่า รับหน้าจริงๆด้วยครับ ผ่านไป 40 นาทีแรกครับผม ก็ ยัง 1-0 นะครับ ตอนนี้ เนย์มาร์ครับ โอ้โห จะเป็น 2-0 ช่วงท้ายเกมหรือเปล่าครับ จังหวะนี้หลุดเข้ามา เข้ากรอบเขตโทษแล้วก็ชากหนีผู้รักษาประตูยิงเรียบร้อยครับผม โอ้โห อย่างเหนือชั้นนะครับ จังหวะนี้ของเนย์มาร์ครับ เป็นลูกที่2ของเขาด้วยในเกมนี้เนี่ยฮะ นี่ครับ แล้วดึงหนีแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โหโล่งๆเลยครับ ดวลกับผู้รักษาประตูก็ไม่พลาดเลยครับ ลูกนี้2-0ครับ ทดเวลาบาดเจ็บ2 นาที
It's 2-0, and we're entering stoppage time now.
เอาเลยครับ หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับ ก็จบไปที่ 2-0 นะครับ กลับมารับชมเกมการแข่งขันครึ่งเวลาหลังกันต่อครับผม ครึ่งแรกก็จบไปที่ 2-0 นะครับ มาดูครึ่งหลังว่าจะจบยังไงครับเกมนี้ เอาละเปิดยาวขึ้นมาครับทางด้านเช็ค ก็ถึงก่อนนะครับผู้เล่นของซิตี้ สาตูต้องเปิดยาวขึ้นมาครับ เดบอย ลูกนี้ เอาเลยครับบอลมาถึงเนย์มาร์ครับ มีสิทธิ์ลุ้นแอสซิสต์แต่ตรงกลางมีใครครับ มีเดบอยแล้วยิงลูกนี้โอ้โหไม่พลาดแล้วครับจังหวะนี้ นี่ครับเล่นเข้าขากันดีจริงๆครับคู่นี้ทางด้านเนย์มาร์กับเควินเดบรอยนะครับ รู้ใจกันเหลือเกินนะครับ3-0ไปแล้วโอ้โหเกมนี้จะจบที่เท่าไหร่อ่ะ ครึ่งหลังเพิ่งเริ่มนะครับ
It's becoming a bit embarrassing for the opposition here. Yet another goal from this brilliant player.
นะครับกุลโอ้โหเข้าจากด้านหลังนะครับ ลูกนี้โดนใบเหลืองเดี๋ยว โดนใบเหลืองง่ายเกินนี่ครับก็มีน้องๆนะครับคอมเมนต์มาบอกว่า ผู้ตัดสินแบบไม่เอกฉันท์นะครับ ลูกนี้อาจจะมีการโกงผู้ตัดสินนะฮะเพราะว่านักเตะเราโดนใบเหลืองไป3คนแล้วนะฮะต้องคิดแล้วนะครับ เอาแล้วจังหวะนี้ฉกได้ มาอยู่ที่เนย์มาร์ ล้ำหน้า ลูกนี้โอ้โหเปลี่ยนเบเนโดลงมาครับ แทนที่แกเรตเบล เปิดยาวขึ้นมา บอลอยู่ที่เนย์มาร์เจ้านี้โอ้โหกุลก็ถอยลงมาก่อนนะครับ อ้าวแล้วยังได้อยู่ จังหวะนี้ ยิงโอ้โหเหนือชั้นจริงๆครับกุนอาเกโร4-0ไปแล้วครับ นี่ครับฉกได้เล่นหน้าประตูนะครับแล้วก็นี่ครับยกข้ามบอลเล่เลยฮะ โอ้โหสวยงามจริงๆครับ4-0ครับเกมนี้ ยังเหลือเวลาอีกเยอะนะครับ นะครับเควินเดอบรอยน์ แล้วมีโอกาสให้เนย์มาร์ได้ลุ้นแฮตทริกครับ จังหวะนี้ยิงโอ้โหยิงลูกนี้ แฮตทริกอย่างสมบูรณ์แบบครับ โอ้โหนี่เขาขาอีกแล้วครับเป็นทางด้านเควินเดอบรอยน์นะครับที่ส่งมาให้เนย์มาร์ยิงลูกนี้ครับโอ้โห นี่ครับแทงมาสวยมากครับช่องนี้แล้วก็ หักนิดเดียวครับแล้วก็ยิงไปที่เสาสองครับ โรดี้ออกครับเอาฮาเมสโรดริเกสลงมาแทน
Three well-worked and deserved goals from this player.
5-0 ไปแล้วนะครับ ก่อนเกมผมก็พูดนะครับว่า ถ้าเช็คอยากเป็นที่2นะครับต้องยิง6ลูก แต่ตอนนี้ซิตี้ต้องยิง6ลูกแล้วครับ จริงๆเลยครับซิตี้ เอาเลยครับเป็นบอลสวนของเช็ค
Playing the ball down the flanks.
ตอนนี้ยังไงดึงเอาสไลด์ลูกนี้เอาฟาวเฉย จานโอ้โหทดเวลา7นาทีนะครับสำหรับครึ่งเวลาหลัง เปิดมาเอาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหตีไข่แตกจนได้ครับ ช่วงเวลา ทดนะครับผมโอ้โห นี่ครับตีไข่แตกมา1-5ครับ โอ้แต่ก็ ไม่มีลุ้นแล้วเลยครับ เวลาก็ล่อยหลอเต็มที ข้ามา ยังได้อยู่ไปครับ จะได้6ลูกหรือเปล่าชิปมาลูกนี้ก็แรงกันไปแล้วครับ โอเค หมดเวลาการแข่งขันเนี่ยผมก็เป็นทางด้านนะครับ ตามที่คาดเลยครับผมก็เป็นซิตี้นะครับเอาชนะมาได้5-1นี่ครับผมโอ้โหถือว่า ดุดันเหมือนเดิมนะครับผม โอเคมาไล่ประตูนะครับผมประตูก็ได้จากเนย์มาร์3ลูกนะครับ เดบอย1ลูกแล้วก็อาเกโร่1ลูกนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูตารางกันหน่อยครับก็ นี่ครับก็เช็คนะครับไม่สามารถ เอาชนะเราได้ อิตาลีก็ ชนะทางด้านมอนเตเนโกรไป 3-0 นะครับทำให้ อิตาลีมี6แต้มนะครับผม แล้วก็เช็คกับมอนเตเนโกรนะครับผมก็มีแค่1แต้มเท่านั้นนะครับ โอเค มาอัปเดตกลุ่ม2กันบ้างนะครับกลุ่ม2ก็เป็นทางด้าน แคเมรูนนะครับผม แคเมรูนกับอาร์เจนตินานะครับที่ผ่านเข้ารอบนะครับผม มาดูกลุ่ม3นะครับกลุ่ม3ก็จะมี เดนมาร์กนะครับที่ผ่านเข้ารอบมาแล้วก็ สโลเวเนียนะครับผมสโลเวเนียก็ผ่านเข้ารอบมาเหมือนกันนะครับ กลุ่ม 4 ครับผมกลุ่ม 4 ก็จะเป็น โคติวัวนะครับผมโคติวัวนะครับผม หรือว่าไอวอรี่โคสนะ แล้วก็เป็นทางด้าน ชิลีนี่ครับผมโอ้โหชิลีก็ผ่านเข้ารอบมานะครับฝรั่งเศสตกรอบนะฮะ เอาเลยครับน่ากลัวนะครับผมฝรั่งเศสตกรอบได้ก็ถือว่า น่ากลัวนะ มาดูกลุ่ม 5 บ้างนะครับกลุ่ม 5 ก็จะมี สเปนนะครับผมที่ผ่านเข้ารอบมาแล้วก็เป็น ไอร์แลนด์นะครับผม ใช่ไหมผมก็ไม่รู้นะ ทีมอะไรไม่รู้นะครับคล้ายธงอิตาลีเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องหาข้อมูลอีกนะครับผมนะ ต่อไปครับผม โอ้กลุ่ม 6 เนี่ยผมก็จะเป็น โรมาเนียนะครับผม ที่ผ่านเข้ารอบมาแล้วก็เป็นกาน่านะครับโอ้โหเบลเยียมตกรอบเฉยฮะ ทีมใหญ่ๆนี่ตกรอบกันเยอะมากนะครับผม แล้วก็โปรตุเกสก็ตกรอบ เฮ้ยเป็นไปได้ครับผม โอ้โห มาดูครับ ต่อไปครับผมนอร์เวย์นี่ครับผมผ่านเข้ารอบมา แล้วก็อังกฤษนะครับผมนอร์เวย์ชนะอังกฤษมา 2-0 นะครับแมตช์ล่าสุด แต่อังกฤษก็ยังเข้ารอบมานะครับผม ถือว่า มีทีมแบบ คาดไม่ถึงนะครับผมแล้วก็กลุ่ม 8 นะครับกลุ่มสุดท้ายก็ เป็นทางด้าน ออสเตรียนะครับผมออสเตรียผ่านเข้ารอบมานะครับแล้วก็ เป็นทางด้านอียิปต์นะครับผมทีมสุดท้ายที่ ได้ผ่านเข้ารอบไปเล่นรอบต่อไปนะครับผม โอเคนี่ครับผม ต้องลุ้นกันว่านะครับแมตช์ต่อไปนะครับผม เราจะเจอกับทีมอะไรนะครับก็ห้ามพลาดคลิปหน้าเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับก็อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาจะได้เข้ามารับชมเป็นคนแรกๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ